เอ็มต้องกระบอกครับเอ็มไม่นั่งฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ก็วันนี้ครับ
เมื่อช่วงเช้าใช่ไหมฮะ
ครับช่วงเช้าครับ
แล้วปากเสียงเรื่องอะไรฮะ
ก็ยังไม่ได้ยังสอบปากคำยังไม่ได้ใจความเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวมีข้อมูลอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมแจ้งอีกที นะครับ
เขาอยู่กันสองคนภายในห้องใช่ไหม
ครับ
เขาประกอบอาชีพอะไรทราบไหม
ยังไม่ได้สอบเลยครับ
แล้วเท่าที่พูดคุยเนี่ย คุณหลานเนี่ยมีประวัติติดยาหรือว่าสารเสพติดหรือว่าจิตเวชอะไร
ก็ยังอยู่ระหว่างสอบปากคำ ยังคุยกับเขาได้นิดหน่อยเองครับเมื่อกี้ เดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่ทำงานก่อนเดี๋ยวให้ปากคำ